สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมสมชายแล้วก็คุณอ้อยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยว ชมป่ามันนะฮะด้านหลังนี่เป็นป่ามันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านท่อนนะครับตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะฮะ โฉนดคุดแดงเนื้อที่ห้าไร่ถ้วนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะครับ ห่างถนนมิตรภาพประมาณแค่หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมเลยครับ เข้าข้างๆบริษัทไทยปีดานะครับ นะถ้ามาจากฝั่งอุดรให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับถ้ามาจากฝั่งขอนแก่นให้เราไปยูเทิร์น เลยบ้านบึงแก่ไปนะฮะ วิ่งตรงตาม ไฟฟ้าสามเฟสไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงแปลง ถนนกว้างนะครับ รถสิบล้อ รถพ่วงสามารถวิ่งได้แต่ว่าสภาพถนนคือเป็น ยังเป็นทางดินอยู่นะครับ ข้างๆกันมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับนี่ลืมปิดไฟด้วยนะฮะ Nope. ทำเป็นบ้านสวนพอมาใกล้แปลงนะครับ <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ก็มีครับเป็นบ้านสวนนะครับเพื่อนบ้านอยู่ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าออกได้ สะดวกสะดวกสองทางนะครับเข้าทางมิตรภาพเลยก็ได้ แล้วก็เข้าทางบ้านโนนท่อนก็ได้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ไฟฟ้าแรงสูงนะครับสองเส้นผ่านแล้วก็ไฟฟ้าบ้านผ่านนะครับ ถนนเส้นนี้กว้างดีอยู่นะครับรถขนดินวิ่งสามารถวิ่งสะดวกนะครับเนี่ยนะฮะ รถหกล้อขนดินวิ่งผ่านได้สบายเลยนะครับ ที่นี่ เกือบเสมอถนนเลยนะครับต่ำจากถนนหลักประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินดูนะครับ ไปดูว่าแนวเขตอยู่ตรงไหนนะครับ ที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดงนะครับหนึ่งใบ เนื้อที่ห้าไร่ถ้วนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นทางสาธารณะหลักนะครับ กว้างประมาณ หกเมตรได้เลยนะครับตรงนี้นะ มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกันด้วยนะครับมาทำบ้านสวนอยู่หลังนึงแล้วก็ถัดไปตรงนู้นก็จะเป็น บ้าน เป็นกระท่อมนะฮะเป็นกระท่อมเป็นที่พักเวลามาทำไร่ แถวนี้จะปลูก มันสำปะหลังกันนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้มีเพื่อนบ้าน เอาเสามาลงไว้เตรียมทำบ้านแล้วก็ถัดไปตรงนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินจะเริ่ม ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะตัดตรงเข้าไปนะครับ ที่ดินเริ่มจากตรงนี้นะครับ ยาวไปนู้นนะครับนะตามทางไปนู้นหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ลึกเข้ามาตัดมานี่ตัดไปประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับ เนี่ยมีเพื่อนบ้านที่มาทำบ้านสวนอยู่นะครับ ด้านข้างก็มีนะครับเนี่ย เป็นบ้านไร่ ทางดินแน่นแข็งนะครับรถวิ่งได้เนี่ยตัวนี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นดินนะยังไม่ได้มีสภาพเป็น ทางลูกรังทางอะไรนะเนี่ยทางสาธารณะ นะ ฝั่งนี้ก็จะลึกเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเหมือนกันนะครับ ตามแนวต้นยูคาเข้าไปนะครับ ที่ดินไถไว้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ มองโล่งๆนะครับเดี๋ยวคุณอ้อยจะบิน โดรนดูภาพมุมสูงนะครับสังเกตง่ายอยู่นะฮะ ลักษณะภาพมุมสูงนะครับ สวยๆเลยฮะติดถนนยาวสุดแปลงนะครับ รอบๆข้าง ตรงนี้ส่วนของด้านหลังที่ดินนะครับมองเข้าไปก็จะเป็นทำเป็นบ้านสวนนะครับขุดบ่อทำโคกหนองนานะครับแล้วก็มีรถกำลังเข้าไปถมที่นะครับ ทำบ้านสวนกันอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยนะครับน้ำเขียวๆสวยๆเลยนะครับ โซนบริเวณนี้จะเป็นที่ลุ่มเป็นที่นาเพราะฉะนั้นขุดน้ำออกได้นะครับโซนนี้จะต่ำกว่าที่ดินที่เรารีวิวอีกนิดหน่อยนะฮะ เจาะบ่อบาดาลได้ ขุดบ่อกักเก็บน้ำได้นะครับทำสวนได้ ตรงนี้จะแคบหน่อยประมาณสามสิบห้าเมตรแล้วก็ตรงนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งตรงข้ามกันไปนู้นนะฮะตรงเสาไฟฟ้าต้นที่สองนู่นไกลๆริบๆนู่นนะครับ จะกว้างประมาณแปดสิบสามเมตรนะครับ ที่ดินเกือบเสมอถนนเลยนะฮะเรียบๆไม่มีหลุมมีบ่อนะ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจาก โรงพยาบาลศรีแล้วก็มขนะครับ ประมาณสิบเก้ากิโลนะครับ นะเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ให้เราวิ่งถนนมิตรภาพ ขาออกไปอุดรนะครับ ให้ไปยูเทิร์น ตรงข้ามกับสหกรณ์โคนมนะครับยูเทิร์นกลับมาแล้วก็วิ่ง วิ่งย้อนกลับมานะครับ มาเลี้ยวเข้าเป็นทางดินอยู่ข้างๆกับบริษัทไทยปรีดานะครับ ขับตรงเข้ามาประมาณ หกร้อยกว่าเมตรนะครับประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้วิ่งตรงไปนี่จะเข้าบ้านบ้านท่อนนะครับห่างไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยวนะครับมองไปนี่ก็เห็นหลังคาเพื่อนบ้านแล้วนะครับนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นไร่มันนะครับ เนี่ยนะครับ คุณอ้อย นั่งตดโหมดอยู่นี่นะครับ หิวข้าวด้วยนะบนหิวข้าวนะ รถหกล้อรถสิบล้อเข้าได้นะครับตรงนี้รถบรรทุกมันบรรทุกอ้อยนี่วิ่งได้สบาย ดินเป็นทางลูกรังแน่นนะครับ นะ ที่ปรับง่ายครับ ใครสนใจอยากจะซื้อไว้ทำฟาร์มทำบ้านสวนนะหรือแบ่งล็อกขาย แปลงนี้น่าสนใจครับตอนนี้กำลังพาเดินดูหน้าแปลงนะครับ ฝั่งนู้นสังเกตง่ายอยู่ครับยาวไปตามแนวไอ้ ต้นยูคาแล้วก็ต้นต้นไผ่นะครับยาวไปเรื่อยๆนี่นะเดี๋ยวจะพาเดินสุดตรงนี้ เป็นบ้านไร่นะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ทำไร่กัน เดินทางเข้าเมืองก็ประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับวิ่งถนนมิตรภาพนะถนนดีด้วยช่วงนี้ขยาย แถวบ้านสำราญนี่ขยายสิบเลนนะครับ อยู่ที่เขตอำเภอเมืองนะครับ โฉนดครุฑแดง ห้าไร่ สวยๆราคาขายก็ถือว่า ไม่แพงด้วยนะครับไร่ละ หกแสน บาทนะครับ สนใจซื้อ ติดต่อมาได้กับรัน Property นะครับ ที่ดินแปลงนี้ ขายยกแปลงนะครับไม่ได้แบ่งนะตรงนี้นะครับ แนวเขตติดกับรั้วของ เพื่อนบ้านตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมีเสา คอนกรีตนะฮะ เสาปูนนะฮะ ลองดูลวดหนามนะฮะนี่ ยาวไปนู้นนะครับไฟฟ้านี่ผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับ มีไฟฟ้าบ้านแล้วก็ไฟฟ้าแรงสูง สองเส้นนะครับตรงนี้ห่างถนนคอนกรีตไม่ไกลนะครับ ลมเย็นนะครับมองไปตรงก็เป็น บ้านโนนท่อนแล้วนะครับ อืม ถนนกว้างดีครับชอบนะฮะถ้าคนมาอยู่เยอะๆตรงนี้ทำเป็นทางคอนกรีต ไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพนะครับตรงนี้ นะ อยู่ไม่ไกลจากจุดจ่ายน้ำนะครับประปาภูมิภาคนะครับตรงนู้นนะมองไปเห็นเพราะฉะนั้นเรื่องประปาเนี่ยอนาคตก็ ไม่น่าจะยากนะครับ ประปาภูมิภาคก็อยู่ห่างจาก แปลงนี้ประมาณ หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับตรงถนนมิตรภาพนั่นนะครับนั่นนะครับเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้นนะครับเป็นจุดจ่ายน้ำ นี่นะฮะตั้งใหม่ ปากทางบ้านโนนท่อนนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับยินดีส่งรายละเอียดหรือพามาชมได้นะครับ ซื้อเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานซื้อแบ่งแปลงไว้ขายนะครับ อนาคตน่าจะเจริญอยู่ครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองนะครับ ราคาก็ถือว่ายังไม่สูงนะครับ ราคายังพอ พูดคุยต่อรองกันได้นะครับถ้าสนใจ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจนะฮะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เตือนกันเข้ามานะฮะ จะได้ติดตามชมกันได้นะครับ ขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะครับ ที่ติดตามชมนะฮะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามชมนะฮะ พูดถูกพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่แปลงหน้า ผมจะพาไปดูที่ดินแปลงไหนกันอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับ กับ Run Property สำหรับวันนี้สวัสดีครับ